ครับกราบถวายความเคารพพระสงฆ์เถรานุเถระและก็ขอเจริญพรญาติโยมสาธุชนทุกท่าน การ ศึกษา ธรรมศึกษา ของคณะสงฆ์ไทยในสหรัฐอเมริกา วันนี้ที่วัดไทยสุชาดา จะได้มีโอกาสได้สนทนา กับ นักเรียนที่เรียนธรรมศึกษา ว่ามีความรู้สึกอย่างไรในการเรียนธรรมศึกษาวันนี้จะได้ เชิญคุณโยมที่เป็น นักเรียนวันนี้นะก็ขอให้คุณโยมแนะนำตัวเองเนาะแล้วก็ว่าเป็นใครยังไงแล้วก็มีความสนใจ ในการศึกษาธรรมศึกษาได้อย่างไรขอเชิญฮะ
กราบนมัสการพระคุณเจ้าทุกรูปค่ะกราบนมัสการพระอาจารย์ ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะคะดิฉันชื่อวิรังรองถาวโรทิพย์ เป็นนักเรียนธรรมศึกษาชั้นตรีการที่ได้เข้ามาเรียนตรงนี้ อย่างแรกเลยเกิดจากความศรัทธาก่อนศรัทธาจากคณะสงฆ์ซึ่งเป็นพระอาจารย์ทุกรูปที่นี้ แล้วก็พอได้เข้ามาเรียนจริงๆแล้วได้นำการเรียนธรรมะในครั้งนี้เอาไปใช้ในชีวิตประจำวันอย่างแรกเลยคือการดับโทสะของชีวิต ได้มีความยั้งคิดมีสติมากขึ้นก่อนที่จะทำอะไรก็เลยคิดว่าการเรียนธรรมะนี่ทำให้มีความสุขมีสติ มากขึ้นเจ้าค่ะ
สำหรับนักเรียนทุกคนที่มาเรียนนะก็มีเป้าหมายในการที่จะสอบเพื่อที่จะสอบผ่านตามลำดับขั้นตอนของการศึกษาธรรมศึกษา แต่สิ่งหนึ่งที่สำคัญที่สุดนะคือการเรียนธรรมะนั้นก็คือจะได้นำธรรมะมา ปรับใช้ในชีวิตของเรา คุณโยมจะได้ยกตัวอย่างได้ไหมว่าธรรมะข้อใดบ้างนะที่สามารถที่จะได้นำ มาใช้ในชีวิตประจำวันของเราได้อย่างชัดเจนในชีวิตของเราจากประสบการณ์ของเราที่ผ่านมา
ค่ะคือสติเจ้าค่ะท่าน มีสติมากขึ้นแล้วก็เรื่องความโลภความโมหะต่างๆอยากได้อยากมีของคนอื่นทำให้เราคิดยังคิดมากขึ้น จริงๆเป็นคนอารมณ์ร้อนเหมือนกันค่ะท่านแต่พอมีสติขับรถไปจะได้ไม่โมโหคนข้างหน้าอะไรอย่างนี้นะคะท่าน
นี่แหละก็คือสตินะเป็นธรรมะเป็นเครื่องกำกับใจในการดำเนินชีวิตของเราความจริงแล้วมนุษย์เราทุกคนนั้นนะมาพร้อมกับกิเลสนะเกิดมาก็มีกิเลส
ค่ะท่าน
แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดเราจะต้องมี ธรรมะที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ ค้นพบนี่แหละนะมาสอนเราเพื่อที่จะเอาธรรมะนั้นมาเป็นเครื่องกำกับในการดำเนินชีวิตของเรา สำหรับท่านที่มีความสนใจที่อยากจะศึกษาธรรมศึกษา มี โอกาสยังไงที่จะเข้ามาเรียนด้วยหรือว่ามาเป็นหมู่คณะหรือว่ามายังไงคุณโยมนะ
ค่ะ ก็ เรื่องการเรียนธรรมศึกษานะคะเป็นการเรียนธรรมะของพระพุทธศาสนา ที่สนุกไม่น่าเบื่อเลยค่ะตอนแรกๆเนี่ยที่เข้ามาก็ยังคิดอยู่ว่าเอ๊ะจะง่วงไหมจะน่าเบื่อไหมแต่พอมาเรียนจริงๆแล้วทำให้เรามีความสุขติดห้องเรียนนะคะติดพระอาจารย์เพราะว่าทุกรูปที่ให้คำสั่งสอนเนี่ยท่านมาจากธรรมะท่านสอนเราด้วยหัวใจด้วยความรู้ที่เต็มเปี่ยมและเราก็ได้รับความรู้จากการเรียนธรรมะความรู้จากพุทธศาสนามากขึ้นทำให้เกิดศรัทธาในพระพุทธศาสนามากขึ้นอยากจะเชิญชวนท่านอื่นๆนะคะ ไม่ว่าจะอยู่ใกล้ไกลแค่ไหนก็ลองเรียนธรรมะซึ่งของวัดไทยสุชาดาธรรมจาริกสังฆวิหารได้มีการสอนธรรมะทางออนไลน์ด้วยนะคะ ขอเรียนเชิญเพื่อนๆทั่วโลกเลยนะคะลองมาดูช่วยกันทำให้พุทธศาสนาเราก้าวหน้าต่อไปยั่งยืนต่อไปด้วยเจ้าค่ะท่าน
นะเป็นความรู้สึกของนักเรียนเนาะสำหรับทุกท่านที่อยากจะ สนใจที่เข้ามาเรียนก็สามารถที่จะติดตามได้ทางสื่อต่างๆนะที่ทางสมัชชาสงฆ์ไทยในสหรัฐอเมริกาแล้วก็ ฝ่ายการศึกษานะได้จัดเป็นสื่อในการเรียนธรรมะหรือว่าเรียนภาษาบาลีนะและสุดท้ายก็ต้องขอกราบขอบพระคุณนะพระอาจารย์พระครูวิธานสมจารีซึ่งเป็นเจ้า อาวาสสำนักเรียนที่วัดไทยสุชาดาธรรมจาริกสังฆวิหารที่ท่านได้เอื้ออำนวยสถานที่ให้เราได้จัดการเรียนการสอนในวันนี้นะขออนุโมทนาขอบคุณขอเจริญพร
สาธุ
อัญชลี วันทา อัญชลี วันทา อัญชลี